สัพพะพุท
ธานุภาเว นัสสัพพธัมมา นุภาเว นัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง รัตนานัง อนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะสินาสวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุกโลกภยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวะสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สัพพะพุท
ธานุภาเว นัสสัพพธัมมานุภาเว นัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง รัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะสินาสวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต ตุปัตตวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุกโลกภยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวะสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สัพพะพุท
ธานุภาเวนัส พพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานัง อนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะสินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุกโลกพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวะสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สัพพะพุทธ
านุภาเว นัสัพพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะสินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุกโลกภยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพละสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวะสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต